สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ เปลี่ยนสีครับวันนี้เปลี่ยนสี วันนี้มารับจ็อบครับ รับจ็อบ นี่ครับ รื้อถนนครับ ตัก หินคลุก ตักหินคลุกนะครับ เท่าแก่ บอกว่าโชเฟอร์แมคโครครับวันนี้ ขาดนะครับ ก็เลยขอแรงซุปเปอร์ยาวมา ขับครับ จากสิมุมมือบ่มุมมือครับพี่น้อง มาเนี่ย เจ็บตาครับ ครับ รถแมคโครนี่เจ็บตารถผม จะเป็นยังไงครับ ได้ขับเจ้า เอส เอ็ม ครับผม ขีดสิบนะครับวันนี้ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีสักหน่อย เออไม่มีถาดวางรองเท้าเลย อัดจระบีแล้วครับ อืม อันนี้ยังมาทันเอาออกเลยครับแบบ รักษาความไม่ได้เลยครับอันนี้ ถุงยางนี่ครับ อัดจระบีครับ จระบีบุ้งกีอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ จระบี บูมครับ พอเวลาอัดจระบีแป๊บหนึ่ง รู้สึกนะครับ รู้สึกได้นะครับว่า ตัว ตัวนี้ครับผมตัว arm เนี่ย ตัว arm ของโกเบโก้เนี่ยครับ เนี่ย ท่อน arm เนี่ย จะรู้สึกว่ามันสั้นนะพี่น้องไม่รู้ว่าจริงไหม เนี่ย ตัวนี้ครับ ต้องลองวัดวัดตัวนี้ดูครับ วัดจากศูนย์กลาง ศูนย์กลางของตัวนี้นะครับ ไปที่ศูนย์กลางของปลายอาร์มนะครับ ดูว่าถ้าเทียบกับแคทแล้วเนี่ยมัน มันสั้นกว่าไหมนะครับ แต่ว่าบูมเนี่ย น่าจะเท่ากันครับ ความยาวของบูม สังเกตจากตัวนี้ครับ เวลาที่พับแขนเนี่ย เวลาพับแขนนะครับ ไอตัวนี้ครับ ไอตัวปุ้งกีเนี่ย รู้สึกว่ามันจะห่าง ห่างจากแท็กกว่า กว่ายี่ห้ออื่นนะ เนี่ย ห่าง หรือว่าเท่ากันหรือว่ายังไง แต่รู้สึกนะครับว่ามันพับพับแขนได้เยอะครับ เวลาที่นอนบูมลงอย่างนี้ครับผม ได้เยอะกว่ายี่ห้ออื่นนะ สังเกตเวลาเขามาอัดอันนี้ครับ มาอัดกระบอกตรงนี้ เวลาพับแขนสิ ถ้าเป็นแคทก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ยพับสุดนะครับ นอนบูมลงสุดเนี่ย ประมาณนี้ครับ อืมตอนนี้ก็สูงขึ้นมาอีกครับสองร้อย เอส เอ็ม ครับ อ่ะ วันนี้จะได้สัมผัส ทั้งวันครับ ครั้งแรกนะครับ ก็เคยขับแต่ ขับแบบ อืม ลองลองนะครับ ลองลองขับเฉยๆนะครับ รุ่นนี้ แต่ว่าวันนี้ได้มาสัมผัสขับทั้งวันครับ เออกระจก ภายในห้องเก๋งครับ น้ำมัน โอ้ ใกล้หมดแล้วครับเนี่ยเหลือน้อย Control เป็นไงนิ่มไหม ก็นิ่มนะครับ อืม Control นิ่มครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับซานี่ ซานี่ มันรู้สึกว่า มันอ่อนกว่านี้ครับ แต่ว่าความนิ่มนวลครับ ความนิ่มนวลนี่ โอ้ ดีกว่าซานี่เยอะครับ ความนิ่มนวลหมายถึงความ balance นะครับ เนี่ย ปึ๊บ อย่างนี้เราว่าเราแตะอย่างนี้ครับ แตะอย่างนี้ ปึ๊บ เนี่ย ปึ๊บ แล้วถ้าเราดึงลากมา นี่เห็นไหม ถามว่า มันนิ่มกว่าซานี่ตรงที่ตรงนี้ครับผม ถ้าเป็นซานี่เราเอามาอย่างนี้ครับผม เอามาอย่างนี้ปุ๊บ เราแตะดินปุ๊บ อย่างนี้ครับ เรามือจาก control เนี่ยทั้งสองตัวครับ แล้วสมมติเรา เราจะให้มันทำงานทั้ง ควบกันทั้ง กระบอกบูมยกขึ้นแล้วก็ อ่า slope ดึงทั้งบุ้งกีทั้ง arm พร้อมกันทั้งสามตัวสามอุปกรณ์ครับ ซานี่เนี่ยมันจะเลือกทำงานตัวใดตัวหนึ่งก่อนครับ ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงมาอย่างนี้ครับ เนี่ย เนี่ย เลี้ยงมา เนี่ยอย่างนี้ ถ้าเป็นซานี่มันจะทำงานตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าบูมขึ้นก่อนมันก็จะกระโดดขึ้นนะครับ ถ้า arm มาก่อนคือมันก็จะงัดลงใช่ไหมนะ ก็คือซานี่มันจะทำงานตัวหนึ่งก่อนครับ ตัวที่สองนะครับ อุปกรณ์ที่สองจะตามมาทีหลังนะครับ มันจะไม่ทำงานพร้อมกันทั้งสามตัวครับ แต่ว่าอันนี้ทำงานพร้อมกันได้นะครับ มาไงวะเนาะเนาะ อืมคันเร่งก็เป็นแบบ ถ้าเทียบกันนะครับผมขนาดบุ้งกี จากการสัมผัสทดลองขับนะครับ เบื้องต้น การ สวิงนะครับสวิงนี่ ความเร็ว มันพอๆกันกับซานี่ครับ สวิง เพิ่งได้พันสองร้อยชั่วโมงครับ คันนี้ เอส เอ็ม